สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลเจลีกล่าสุดกันดีกว่าฮะ นี่เป็นนัดที่ 4 ของฤดูกาลแล้วประจำวันอาทิตย์ที่ 17 มีนาคม 2019 นั่นเอง เริ่มต้นกันที่ซางแอนโทซีเปิดบ้านเอาชนะจูบิโลอิวตะไป 1-0 FC โตเกียวเอาชนะนาโกย่าแกมปัสเอทไป 1-0 เช่นกัน คอนซาโดเล่ซัปโปโรของเจ้าเจชนาทิพย์ครับวันนี้แพ้คาบ้านให้กับคาชิมะแอนเลอร์ไป 1-3 วิสเซนโกเบเสมอกับชิมิซุเอสพาวไป 1-1 เซเลโซโอซาก้าก็แพ้คาบ้านให้กับอุรุวะเรไดมอนไป 1-2 คาวาซากิฟอนทาเล่แชมป์เก่าวันนี้แพ้คาบ้านให้กับกัมบะโอซาก้าไป 0-1 ซานเฟรเซ่ฮิโรชิมาเฉือนเอาชนะมัตสึโมโตะยามากะไป 1-0 โออิตะทรินิต้าของเจ้านิวทิติพันธ์ครับวันนี้เปิดบ้านเอาชนะโยโกฮาม่าเอฟมารินอสของเจ้าอุ้มธีรทรไป 2-0 ด้วยกัน แล้วก็ปิดท้ายด้วยโชนันเบลมาเล่เฉือนเอาชนะวากาต้าเซนไดไป 2-1 เดี๋ยวเราไปดูสรุปตารางคะแนนล่าสุดเลยดีกว่าฮะว่าตอนนี้เป็นยังไงกันบ้าง เรามาเริ่มกันที่ครึ่งตารางบนครับ ตอนนี้จ่าฝูงเปลี่ยนมือฮะ อันดับ 1 เป็น FC โตเกียวมีอยู่ 10 คะแนน อันดับ 2 นาโกย่าแกมปัสเอท9คะแนน อันดับ 3 ครับ โอ้โห โออิตะทรินิต้าของเจ้านิวทิติพันธ์ครับ อยู่ที่ 3 เลย ฟอร์มดีมากๆฮะ มีอยู่ 9 คะแนน อันดับ 4 ซานเฟรเซ่ฮิโรชิมา 8 คะแนน อันดับ 5 คาชิมะเลอร์ 7 คะแนน อันดับ 6 วิสเซนโกเบ 7 คะแนน อันดับ 7 โยโกฮาม่าเอฟมารินอสของเจ้าอุ้มธีรทรครับ มีอยู่ 7 คะแนน อันดับ 8 อุระวะเรดไดมอนด์7 คะแนน แล้วก็อันดับ 9 เป็นกัมบะโอซาก้ามีอยู่ 6 คะแนน มาต่อกันที่ครึ่งตารางล่างครับ เริ่มกันที่อันดับ 10 เลย เป็นคอนซาโดเล่ซัปโปโรของเจ้าเจชนาทิพย์ครับ เก็บไป 6 คะแนน อันดับ 11 โชนันเบลมาเล่ 6 คะแนน อันดับ 12 มัตสึโมโตะยามากะ 4 คะแนน อันดับ 13 ครับ คาวาซากิฟอนทาเล่แชมป์เก่ามีอยู่ 3 คะแนน อันดับ 14 เซเลโซโอซาก้า 3 คะแนน อันดับ 15 ซางานโทสึครับหนีบ๊วยมาได้ครับผมก็ตอนนี้เก็บไป 3 คะแนน อันดับ 16 จูบิโลอิวตะมีอยู่ 2 คะแนน อันดับ 17 ชิมิซุเอสพาวมี 2 คะแนน แล้วก็อันดับสุดท้ายฮะ อันดับที่ 18 เป็นวากาต้าเซนได 4 นัดผ่านไปมีอยู่เพียงแค่ 1 คะแนนเท่านั้นเอง ในส่วนของดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้มีด้วยกัน 2 คนครับ แอนเดอร์สันโลเปสจากคอนซาโดเล่ซัปโปโร แล้วก็โนริอากิฟูจิโมโตะจากโออิตะทรินิต้าครับ ก็ที่ซัดไปคนละ 5 ประตูด้วยกัน เรามาปิดท้ายกันที่โปรแกรมเจลีกนัดถัดไปครับ เป็นเกมนัดที่ 5 ของฤดูกาลจะเตะในช่วงสิ้นเดือนนะครับ เริ่มกันที่ศุกร์ที่ 29 มีนาคม โยโกฮาม่าเอฟมารินอสเปิดบ้านเจอกับซางานโทสึเสาร์ที่ 30 มีนานาโกย่าแกมปัสเอเจอกับคอนซาโดเล่ซัปโปโรของเจ้าเจ อุระวะเรดไดมอนด์เจอกับ FC โตเกียววากาต้าเซนไดเจอเซเรโซซาก้า จูบิโลอิวตะจะพบกับคาชิมะแอนเลอร์กัมบาโอซาก้าจะเปิดบ้านเจอกับวิสเซนโกเบ แล้วก็โออิตะทรินิต้าของเจ้านิวทิติพันธ์ครับเปิดบ้านเจอกับทางซานเฟเซ่ฮิโรชิมาแล้วก็ปิดท้ายกันที่วันอาทิตย์ที่ 31 มีนาคมนะฮะมาซึโมโตะยามากะครับเปิดบ้านเจอกับคาวาซากิฟอนทาเล่และก็ชิมิซุเอสเพาพบกับทางโชนันเบลมาเล่นั่นเอง ซึ่งนี่ก็เป็นภาพรวมทั้งหมดของผลการแข่งขัน แล้วก็สถานการณ์ของเจลีกหลังจากผ่านไป 4 นัดนะครับ แล้วก็นัดหน้าสถานการณ์จะเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหนครับ เดี๋ยวเราก็กลับมาเจอกันใหม่นะ อีกประมาณสัก 2 อาทิตย์ข้างหน้า แล้วเดี๋ยวไว้เจอกัน สวัสดีครับ